เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ 7.10 นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้เริ่มดับทศนิยมจากน้อยไปมากนะครับ ซึ่งครูก็สอนไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ เมื่อ แบบฝึกหัดที่แล้วเนาะ ดูนะครับ ครูเปาให้ดูจำนวนนับหน้าจุดก่อน ซึ่งจะเห็นว่าเป็นเลข0หมดเลยนะครับ เท่ากันหมดเลยนะครับ ให้เราดูทีละตัวลูก นี่นะครับ เริ่มต้นที่เลข0นี่นะครับ ดูตัวทศนิยมตำแหน่งที่1นะครับ ดูเลข2ทศนิยมตำแหน่งที่1เลขหลังจุด1ทศนิยมตำแหน่งที่1นะครับดูเลข9เห็นไหมเป็นทศนิยมตำแหน่งที่1เหมือนกัน ซึ่งหนูเห็นความแตกต่างไหมครับ มี0มี2มี9อันไหนน้อยสุดครับ ต้องเลข0เลข0มาก่อนเลยเห็นไหมดูทีละครูเปาบอกว่าอย่ารีบดูนะครับ ให้ดูเลขหลังจุดทีละตัวให้ดู ตำแหน่งที่1ก่อน ก็ตำแหน่งที่1ก็คือเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมตำแหน่งแรกเลยตัวแรกเลยคือตำแหน่งที่1นะครับ นี่ 0.092 มาก่อนเลยนะครับ เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ตามไปด้วยอะไรครับเลข2กับเลข9อันไหนมากกว่ากันครับ อันไหนน้อยกว่ากันลูก0.209อันนี้ แล้วก็ มากที่สุดก็คือ 0.9 นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ หรือถ้าใครแบบว่าอยากง่ายนะครับครูเปาเพิ่มทิกให้นิดนึง หนูก็อาจจะเติมเลข9เนี่ยให้เป็น3ตำแหน่งเหมือนกันเห็นไหม 0.092 ก็เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง 0.209 ก็เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง 0.9 หนูก็เติม0ไปอีก2ตัวนะครับ เป็น3ตำแหน่งหนูจะเห็นชัดเจนเลยเนี่ย 0.092 0.209 0.900 เนี่ยเห็นปะเห็นเลขไหม092 209 900เนี่ยหนูจะเห็นชัดเจนเลยว่าเลขไหนมากกว่าเลขไหนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะเพิ่มให้เนาะโอเค เราเรียนรู้หลายๆเทคนิคเวลาทำจะได้ทำได้เนาะทำได้ ต่อไปข้อ2นะครับ 71.65 เราเรียงจากน้อยไปหามาก เริ่มต้นครับวงที่จำนวนนับด้านหน้าก่อนวงเลยครับ วงเลยครับ วงเลยครับ วงเลยครับดูเลขครับ ดูเลข ตำแหน่งที่1ครับ เลข6เลข5เลข6เลข6ดูนะครับ แต่ถ้าใครดูดีๆหนูดูดีๆมันก็จะมองออกเลยเนี่ย6 5 5 5 6 5 6 6 5 6 5 6เนี่ยมันก็จะมองออกเหมือนกันนะครับ แต่ดูทีละตัวดีกว่าก็ง่ายดีนะครับ เลข6เลข5เลข6เลข6นะครับ เห็นไหมเอาเลขที่น้อยที่สุดก่อนก็คือเลขนี้เลข5มาก่อน เห็นบ้าน5น้อยที่สุดที่เหลือในตำแหน่งที่1เป็นเลข6หมดเลยนะครับ ตัวแรกมาแล้ว ก็คือ 71 จุดอะไรครับ 71.565นี่นะครับน้อยสุด นะครับน้อยสุดครูเปาใช้ไปแล้วครูเปาก็จะตัดทิ้งไป เลขตัวต่อไปครับ ดูตำแหน่งที่2ต่อลูก ตำแหน่งแรกมันเท่ากันเป็น6 6 6เท่ากัน ดูตำแหน่งที่2ครับ ตัวอื่นดูตำแหน่งที่2นะลูก ไอ้นี่เป็นตำแหน่งที่2เป็นเลข5ใช่ไหมครับ อันนี้5เดี๋ยวลบ ไอ้นี่5นะครับ ไอ้นี่ก็เลข6อ้าว ไอ้นี่เลข5เอาแล้ว ตีละอันนี้มากกว่าเพื่อน อันนี้ไว้ที่หลังเลย อันนี้มากสุดนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ยังเป็น5กับ5ยังตัดสินไม่ได้หนูไปดูตำแหน่งสุดท้าย ไอ้นี่เลข5ไอ้นี่เลข6อันนี้น้อยสุด น้อยลงมาก็คือ71นะครับ จุด655แล้วก็ตามมาด้วย 71.656 นะครับและมากที่สุดก็คือ 71.665 หรือถ้าใครมองอย่างนี้ก็ได้นะครับมองเป็นเลขอย่างนี้ก็ได้อีกเทคนิคหนึ่งครูเปากลัวจะงงเนี่ยหนูมองเทคนิคอย่างนี้ก็ได้เลขด้านหลังหนูเห็นปะเนี่ยหนูเขียนให้ตำแหน่งมันเท่ากันก่อนแล้วหนูก็มองเลขด้านหลังได้เลยลูกเห็นไหมครับหนูเขียนเลขเนี่ย565เรียงเลยเห็นไหมลูก565 655 656แล้วก็665เห็นไหมเรียงเลยลูกเห็นไหมดูเลขด้านหลังลูกเพราะเลขด้านหน้าจุดเท่ากันอยู่แล้วลูกเป็น71เท่ากันอยู่แล้วดูเลขนะครับดูอีกทีนะครับ565 655 656แล้วก็665เห็นไหมเลขจะเรียงกันจากน้อยไปหามากอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เลขจะเรียงกันเลยนะครับเห็นไหมลูก นี่นะ โอเคนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้ก็คืออีกวิธีหนึ่งคือเขียนถ้าอันไหนตำแหน่งไม่เท่ากันหนูก็เติม0ไปเพื่อที่ให้ตำแหน่งมันเท่ากันแล้วหนูก็จะดูเลขด้านหลังความสัมพันธ์เลขด้านหลังได้เลยนะครับได้เหมือนกันได้ใช้วิธีไหนก็ได้นะครับวิธีเทียบทีละตำแหน่งแบบครูก็ได้หนูจะเติมเลขให้ตำแหน่งมันเท่ากันแล้วหนูก็ดูเลขด้านหลังว่าอันไหนมันมากน้อยยังไงก็ดูได้เหมือนกันนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันข้อถัดไปนะครับ เรียงลำดับทศนิยมจากมากไปน้อยเหมือนกันครูเปาจะให้หนูลองเติมดูนะครับ ลองเติมดูนะครับเห็นไหมนี่กี่ตำแหน่ง 44.0573 ตำแหน่งหนูเติมให้เป็น3ตำแหน่งเหมือนเพื่อนครับเติมครับเติม0 2ตัวเป็น500 3ตำแหน่งแล้ว44.7 เติม0 2ตัวเขาให้เป็น3ตำแหน่งเหมือนกันครับ700หนูดูเลขด้านหลังง่ายๆเลยลูกเริ่มต้นดูที่จำนวนนับด้านหน้าก่อนจะเห็นว่ามันเป็น44เท่ากันหมดเลยใช่ไหมครับ44เท่ากันหมดเลยงั้นดูเลขด้านหลังลูก หนูดูนะ057 500 700เนี่ยตอบได้แล้วที่จริงไงนี้ก็ตอบได้แล้วนะเห็นชัดเจนเลยนะ057ก็เหมือนเลข57นั่นแหละ500ก็เหมือน500 700ก็เหมือน700ถ้าดูเป็นทิกเฉยๆถูกไหมเนี่ยนะก็ตอบได้แล้วมันก็เรียงได้แล้วแต่อันนี้เรียงจากมากไปน้อยหรือถ้าดูทีละตำแหน่งอย่างครูเปาบอกก็คือดูตำแหน่งไหนก่อนครับถ้าดูทีละตำแหน่งอย่างครูเปาบอกครูเปาให้ดูตำแหน่งที่1ก่อนใช่ไหมเลขหลังจุดตำแหน่งที่1เห็นไหมลูกเห็นไหมนี่เลข0เลข5เลข7เลขไหนมากสุดครับเลข7มากสุดก็เอามาก่อนก็คือ 44.7 นั่นเองนะครับ ตามมาด้วยอะไรครับ 44.5 เห็นปะและน้อยที่สุดนะครับก็คือ 44.0 นี่ไง057นะครับนี่เรียงจากอันนี้คือเรียงจากมากไปน้อยนะครับขอสั่งให้เรียงจากมากไปน้อย ได้ไหมได้ไหมเด็กๆได้ไหม อันนี้เหมือนกันนะครับ หนูดู เต็มมากสุดคือ2ตำแหน่งใช่ไหมลูกหนูเติมให้เป็น2ตำแหน่งเลยนี่หนูเติมหนูจะเห็นชัดเจนเลยเห็นไหม 9.60 9.62 9.26 9.20 เนี่ยพอเติมปุ๊บมันมองออกมองให้เป็นตัวเลขด้านหลังได้เลยลูกเห็นไหมด้านหน้ามันเท่ากันอยู่แล้วจำนวนนับด้านหน้าหน้าจุดอ่ะมันเป็นเลข9อยู่แล้วมันเท่ากันทุกอันนะครับ ตัดสินไม่ได้เราต้องไปตัดสินเลขหลังจุดนะครับเห็นไหม ดูนะครับอันไหนมากสุดลูก ก็ต้องอะไรครับ 9.6 อะไรลูก 9.62 เห็นป่ะ62 มากสุดเนี่ย นี่ ตามมาด้วยอะไรครับ 9.60 ตามมาด้วยอะไรครับ 9.26 แล้วตามมาด้วยอะไรครับ 9.20 จบครับเรียบร้อยเสร็จเห็นไหมจบแล้วเรียงจากมากไปหาน้อยไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูข้อ3ต่อนะครับอันนี้ก็คือให้เติมทศนิยม ในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อเรียงลำดับทศนิยมจากมากจากน้อยไปมากนะครับ 0.2 ไล่ไปเลยลูก 0.2 0.3 0.4 0.5 จบแล้วน้อยไปมาก ต่อไปครับ 12.105 ไล่ไปลูก 12.106 12.107 12.108 12.109 จบแล้วลูกเห็นไหมไล่ไปเลยเนี่ยหนูไล่ไปเลยเนี่ย เห็นไหม 12.110 ก็จบแล้ว เรียงจากน้อยไปหามากไล่ไปครับ 4.695 ก็ไล่ไปเลย 4.696 4.697 4.698 จบแล้วครับแล้วก็ 4.699 นี่ไง เห็นไหม ข้อที่4นะครับ 67.006 67.010 67.011 หนูก็ไล่ต่อไปเลยเป็น น้อยไปมากนะลูกก็เป็น 67.0 อะไรครับ012 เห็นปะ 67.013 67.014 เนี่ยไล่ไปเลยครับเรียบร้อยนะครับ โอเคนะ ต่อไปข้อที่4นะครับเติมเลขโดดในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อเรียงลำดับทศนิยมจากมากไปน้อยอันนี้เรียงจากมากไปน้อยเอามาเติมกันมา 8.952 ไล่ไปครับ 8.952 เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับแสดงว่านี่ต้องน้อยกว่าเลข9แน่ๆเลย 8.952 เติมนะครับ แต่ต้องไม่ตรงนี้ต้องไม่น้อยกว่าเลข8นะครับ อาจจะเป็น9ก็ได้ 8.905 อย่างนี้ก็ได้นี่เห็นปะเติมไปเนี่ย 8.905 ก็น้อยกว่า 952 เห็นปะได้อยู่นะมากไปหาน้อยก็ค่อยลดลงนะลูก 8.952 อันนี้ก็เป็น 8.905 ค่อยน้อยลงอันนี้ก็อาจจะเป็น8 จุดอะไรดีหนูดูนี่อันนี้มันเป็น 8.8 อันนี้มันเป็น 88 อยู่แล้วเห็นปะเลขตำแหน่งที่2เป็นเลข8อยู่แล้วแสดงว่าตรงนี้เนี่ยต่ำกว่า8ไม่ได้ตรงนี้หนูก็ต้องใส่เป็นเลข9เห็นไหมถ้าหนูต่ำกว่า8หนูอาจจะพลาดได้เลยนะครับ มันไม่ได้เห็นปะตรงดูตำแหน่งที่2หนูเทียบเห็นปะอันนี้เนี่ยอันนี้ต้องเราอันนี้ช่องนี้ฝั่งนี้เนี่ยตัวนี้ต้องมากกว่าด้านหลังสุดใช่ไหมลูกเห็นไหมครับอันนี้เป็นเลข8อันนี้ก็ต้องเป็นเลข9ต้องมากกว่ากันนะครับและสุดท้ายอันนี้ก็เติมเลขอะไรก็ได้ในช่องสุดท้ายก็ 8.891 อันนี้ก็เป็น 8.8 อะไร 8.885 ก็ได้นะครับแล้วแต่หนูเติมนะครับเรียบร้อยได้เลย นะครับ ต่อไปนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับลูก10 จุดอะไรดีนะครับแต่ตรงนี้เป็นเลข9แต่ต้องมากครับอันนี้ เป็นเลขอื่นไม่ได้เลยต้องเลข9นะครับเป็น10 จุดอะไรครับ 10.976 อันนี้ก็มา 10.931 ค่อยๆน้อยลงมาอันนี้เป็น 10.9 อะไรแต่ดูตรงนี้เป็นเลข1นะครับอาจจะใส่เลข2ก็ได้เป็น 10.924 เห็นไหมค่อยๆลดลงแล้วก็นี่ก็เป็น 10.919 เรียบร้อยครับโอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับในครั้งต่อไป KRUPAO จะพาไปทำแบบฝึกหัดที่ 7.11 นะครับติดตามในคลิปถัดไปได้เลย